สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ก้าวไม่พ้น ทักษิณ โหวตแก้รัฐธรรมนูญ วาระสาม ชี้ชะตาอนาคต ประยุทธ์ดูเหมือนสถานการณ์อาจเปลี่ยนไป จากเดิมมีความมั่นใจว่าการโหวตรัฐธรรมนูญวาระสาม ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ ภายใต้ความร่วมมือของพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ และพรรคเพื่อไทยจะผ่านฉลุย แต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่นอนเสียแล้ว หลังจากพลังประชารัฐเกิดปัญหาอย่างหนักในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และห้ารัฐมนตรี ท่ามกลางกระแสข่าวกล่าวหาว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ คิดการใหญ่ใช้เสียงสสกดดัน พี่น้องสองปอ คือนายกและบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้เกิดการปรับครม.เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงาน ให้ลงมาติดดิน รับฟังปัญหาของสสพลังประชารัฐ เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การเลือกตั้งในอนาคต จนกระแสความดังกล่าวเลยเถิดไปถึงขั้นให้สสพลังประชารัฐโหวตคว่ำนายกให้พ้นเก้าอี้นายกและกลับมาผสมพันธุ์รัฐบาลใหม่ระหว่างพลังประชารัฐกับเพื่อไทยโดยเขี่ยประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยออกจากสมการการเมืองก่อนที่ทุกอย่างจะบานปลายแตกยับไปกว่านี้เมื่อพลเอกประยุทธ์และร้อยเอกธรรมนัสต่างออกมาให้สัมภาษณ์ที่แต่ละฝ่ายแฝงความขัดแย้งและไม่มีใครยอมใครกระทั่งพี่ใหญ่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพลังประชารัฐพลเอกอนุพงษ์และพลเอกประยุทธ์ต้องนัดเคลียร์ทุกฝ่ายปรับความเข้าใจและสงบศึกชั่วคราวที่บ้านป่ารอยต่อภายในรหนึ่งรอทมพร้อมเผยภาพความสัมพันธ์อันยาวนานของพี่น้องสามปอและท้ายสุดสสพลังประชารัฐก็โหวตเห็นชอบให้นายกและรัฐมนตรีอีกห้าคนผ่านเวทีซักฟอกและรัฐบาลทำงานต่อไปได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมเกิดคำถามตามมาหลังจากนี้พลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์จะจัดการหรือเช็คบิลผู้คิดการใหญ่เหล่านี้หรือไม่หรือปรับความเข้าใจว่าแท้จริงแล้วร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เป็นไปตามที่ไอ้ห้อยไอ้โหนคอยปั่นกระแสแต่เป็นความตั้งใจของเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐต้องการแก้ปัญหาให้แก่สสและทำให้พลังประชารัฐกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งหลังเลือกตั้งหากปรับความเข้าใจได้พี่น้องสามปออาจเก็บไว้ใช้งานต่อไปแต่หากยังหวาดระแวงก็เป็นหน้าที่ของบิ๊กป้อมต้องกลืนเลือดลดบทบาทของเลขาธิการพลังประชารัฐผู้นี้ลงไป อย่างไรก็ตาม ความไม่สงบที่เกิดขึ้นยังส่งผลสะเทือนไปถึงการลงมติโหวตรัฐธรรมนูญวาระสามในวันที่ สิบ กันยายนด้วย ใช่หรือไม่ เพราะมีผู้มีอำนาจอาจยังไม่แน่ใจ หากเปลี่ยนกติกาจากบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบเป็นสองใบ จะยังทำให้พลังประชารัฐได้เปรียบอยู่เช่นเดิม และทำให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหลังการเลือกตั้งได้สำเร็จ แถมยังปิดกั้นไม่ให้เพื่อไทยได้เสียงข้างมากแบบถล่มทลาย โดยอาจลืมไปว่าวิกฤตศรัทธาที่มีต่อรัฐบาลยังดำรงอยู่จากสถานการณ์แก้ปัญหาโควิด อาจทำให้เสียค่าโง่แก่พรรคเพื่อไทย สามารถได้สสแบบแลนสไลด์ก็เป็นได้ ซึ่งแตกต่างจากความเห็นของโต้โผหลักคือร้อยเอกธรรมนัสและนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลต้องการบัตรเลือกตั้งสองใบเพราะเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีขนาดใหญ่ขึ้นในระดับเขตพิสูจน์ได้จากการเลือกตั้งซ่อมสี่สสชนะรวดแม้แต่พื้นที่ไข่แดงของเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นและนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์ก็ทลายมาแล้วฉะนั้นหากไม่มีการแก้กติกาเลือกตั้งเป็นบัตรสองใบก็มีแนวโน้มว่าสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐอาจไม่ได้หรือได้น้อยรวมทั้งยังเตรียมการเพื่อลดการพึ่งพาวุฒิสภาในการเลือกนายกเมื่อพ้นระยะเวลาห้าปีตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญไปแล้วแต่การขับเคลื่อนประเด็นนี้กลับสร้างความหวาดระแวงท่ามกลางกระแสข่าวสะพัดว่าบิ๊กพลังประชารัฐกำลังมีบิ๊กดีลกับคนแดนไกลหลังเลือกตั้งด้วยใช่หรือไม่และไม่น่ารอดสายตาของนายกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือแม้กระทั่งบิ๊กป้อม การโหวตรัฐธรรมนูญในวาระสามครั้งนี้จึงท้าทายการตัดสินใจของสามป.อย่างมากและถือว่ายังมีเวลาพอที่จะตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรโดยมีวุฒิสภาสรรหาจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนที่กำเนิดมาจากคสช.อยู่ในมือและสามารถกดปุ่มกำหนดทิศทางให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะสำเร็จหรือไม่ล่าสุดเริ่มมีเสียงสวออกมาส่งเสียงสอดความการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเห็นว่าอาจทำให้การเมืองย้อนยุคกลับไปที่ สิบหก ปีที่แล้วกลายเป็นระบบเหล้าเก่าในขวดใหม่และเปิดช่องให้เกิดเผด็จการรัฐสภาใช่หรือไม่ที่วันนี้คนจำนวนไม่น้อยยังเกรงกลัวผีทักษิณอยู่ดังนั้นหากไม่ชิงตัดไฟตั้งแต่ต้นลมพี่น้องสามปอาจไม่มีที่ยืนในกระดานอำนาจทางการเมืองหลังเลือกตั้งก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ